สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับวิชา Insight Music กันนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปฝึกการร้องโน้ตและร้องเนื้อเพลงในวิชา Insight Music คุณครูมี hand sign มาให้เด็กๆได้ฝึกลองทำกันด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปฝึกพร้อมกันกับคุณครูเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เรามาลองฝึก hand sign กันแบบจังหวะช้าๆก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วมาทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด ต่อไปเป็นแบบลงนะคะเด็กๆ โด ที ลา ซอน ฟา มี เร โด สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาร้องโน้ตเพลง Kookaburra ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ
ซอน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 ลาลาลาซอนมีซอนมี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 ฟาฟาฟามีโดมีโดโดลาทีโดลาซอนซอนลาซอนฟามีโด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  Kookaburra sit in the old gum tree. Merry, merry King of the news is he. Love, kookaburra, love, kookaburra, gay your life must be.
ค่ะ เด็กๆ เพลง Kookaburra นะคะ มีทั้งหมด สี่ บรรทัดค่ะ บรรทัดที่หนึ่งค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆฟังคุณครูก่อนหนึ่งรอบนะคะ one two three four ซอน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 ลาลาลาซอนมีซอนมี อ่า ทีนี้เด็กๆร้องไปพร้อมๆกับคุณครูค่ะ one two three four ซอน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 ลาลาลาซอนมีซอ
ลมี
บรรทัดที่สองค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆฟังคุณครูก่อนหนึ่งรอบนะคะ one two three four
มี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 ฟาฟาฟามีโดมีโด
อ่าเด็กๆร้องไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ one two three four
มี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 ฟาฟาฟามีโดมีโด
บรรทัดที่สามค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆฟังคุณครูก่อนหนึ่งรอบนะคะ one two three four
โด ลาทีโดลาซอนซอนลาซอนฟา
อ่าทีนี้เด็กๆ ร้องไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ one two three four
โด ลาทีโดลาซอนซอนลาซอนฟา
ต่อไปค่ะเด็กๆ บรรทัดที่สี่ค่ะ ต่อจากเมื่อกี้เลยนะคะ ให้เด็กๆฟังคุณครูก่อนหนึ่งรอบค่ะ one two three four
มีโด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 
อ่าร้องตามไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ one two three four
มีโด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 
เด็กๆ เดี๋ยวเราจะร้องโน้ตเพลงรวมกันทั้งหมดสี่บรรทัดนะคะ
ซอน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 ลาลาลาซอนมีซอนมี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 ฟาฟาฟามีโดมีโด โด ลาทีโดลาซอนซอนลาซอนฟามีโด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 
ค่าของตัวโน้ต โน้ตตัวกลมมีค่าเท่ากับสี่จังหวะ ให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ โน้ตตัวกลมมีค่าเท่ากับสี่จังหวะ โน้ตตัวขาวมีค่าเท่ากับสองจังหวะ ให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ โน้ตตัวขาวมีค่าเท่ากับสองจังหวะ โน้ตตัวดำมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะ ให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ โน้ตตัวดำมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะ โน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้น มีค่าเท่ากับครึ่งจังหวะ ให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ โน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้น มีค่าเท่ากับครึ่งจังหวะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับบทเพลงที่คุณครูให้เด็กๆได้ฝึกกันในวันนี้ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวน hand sign พร้อมโน้ตและเนื้อเพลงใน Insight Music กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ